นายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีลาวและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยร่วมลงนามในสนธิสัญญาความร่วมมือหลายประการระหว่างการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายทองสิงห์หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม World Economic Forum on East Asia ที่กรุงเทพเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลไทยได้ตกลงที่จะให้เงินช่วยเหลือลาวในการสร้างสนามบินนานาชาติปักเซและพัฒนาระบบถนนเชื่อมต่อจุดผ่านแดนระหว่างสองประเทศรวมทั้งช่วยยกระดับระบบการตรวจคนเข้าเมืองของลาวให้ได้มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไทยและลาวยังมีโครงการสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าเชื่อมต่อระหว่างแขวงบริคำไซและจังหวัดบึงกาฬรวมถึงสะพานทางรถไฟระหว่างหนองคายและเวียงจันทน์อีกด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยปรากฏว่าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ของนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายตามความคาดหมายโดยสามารถกวาดที่นั่งได้ในทุกเขตของเก้าจังหวัดรวมทั้งกรุงพนมเปญในขณะที่อีกสามจังหวัดที่เหลือพรรค ซี พี พี ก็สูญเสียที่นั่งให้พรรคอื่นๆเพียงจังหวัดละหนึ่งที่นั่งเท่านั้นอย่างไรก็ตามคอมเฟรลองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการเลือกตั้งรายงานว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เพียงร้อยละหกสิบสามซึ่งน้อยกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงร้อยละยี่สิบ โดยทางคอมเฟรลกล่าวว่าการที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยลงอย่างมากเนื่องจากประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายที่การใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆในชุมชนในขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านอย่างพรรคสำเรนสีหรือ เอส อาร์ พี และพรรคสิทธิมนุษยชนไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งดังกล่าวและออกมาเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากมีการร้องเรียนกรณีทุจริตการเลือกตั้งเป็นจำนวนมาก เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ ห้าจุดเก้า ตามมาตราริกเตอร์เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นในบริเวณทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองซากาบูมิซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะชวาซึ่งเป็นเกาะที่มีประชาชนหนาแน่นที่สุดในประเทศอินโดนีเซียอย่างไรก็ตามไม่มีการรายงานความเสียหายหรือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ความลึกประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรจากพื้นดินเป็นระยะทางยาวกว่า เก้าสิบหก กิโลเมตรทั้งนี้ทางการอินโดนีเซียรายงานว่าขณะนี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้วและจะมีการประเมินความเสียหายเพิ่มเติมในภายหลัง